น้องด้วยนะ
จ้าจ้านี่นี่เอาป๊าป๊าถ่าย
อุ้ย
อลันอันดาเอาเล่นละครเร็ว
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีเพื่อนๆก่อน
สวัสดีค่ะวันนี้น้องไอนะ พี่แอนกำลังตกแต่งบ้านอยู่นะคะอารันมาทำพังค่ะ
เอาหันหน้าบ้านมาทางนี้
บ้านนะคะก็จะ สบายไปนิดนึงนะคะ อ่ะบ้านดาขออันดาเราเป็นนิทานได้ไหมอ่ะ แต่ละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
เออน่ะเราเป็นนิทานเลยค่ะ
มี หมีกับตุ๊กตา อยู่ นี่ หมีเธอจะไปที่ไหนเหรอ อ๋อฉันจะไปที่ป่าช้าน่ะ แม่ฉันบอกว่าป่าช้ามีหมาป่ามากินพวกเรานะไม่เป็นไรเธอก็ระวังตัวละกันโอเคไม่เชื่อ ถามว่าไม่เตือนใจแล้วกัน
เออมันเป็นยังไงหนาบ้านตึงมันเหม็น
เราไปไหน ถึงแล้วลง ฉันจะพารอบๆนะ นี่ไง มาป้าไปเอาหมาป่ามาสิไปเอาไดโนเสาร์มา ให้ มาอยู่ยืนอยู่ข้างหน้านี้สิ ไหน
เดินมาเสามาสิ นี่เอาสิงโตก็ได้อะ
สิงโต
สิงโตจะไปหลอกกินเด็กไปกิน เด็กน้อยเจ้าหญิงอย่าไปเปิดประตูให้นะ นี่เอาหมีไปอยู่เป็นเพื่อนด้วย
โอเค เอา หมีไม่ต่อไปเราจะเอาเข้าแมปมันไปในบ้านเหรอ
จ้ะ
ป๊าป๊าแล้วเจ้าหมีจะนอนยังไงล่ะ
เจ้าหมีก็อยู่บนบ้านสิ
อยู่บนบ้านไหน
อลันอลันมานี่อลัน
นี่เหรอ ป๊าป๊า ถ้าอยู่บนบ้านเสร็จแล้วอะทำไงอะ เต้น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 ชกตึงชกชกชก พี่หมีจัดการให้แล้วเนี่ย จานแล้ว อย่าห้ามจัดการนะพี่ตกแต่งบ้านก่อน อ่ะป๊าป๊าเป็นหมีหมีอ่ะยังไม่มานะ อ้าวแล้วอันนี้กับอันนี้กับอันนี้จะไปอยู่ที่ไหนอ่ะ แล้วอันนี้จะไปอยู่ที่ไหนแล้วหมีจะไปอยู่ที่ไหนอ่ะ ป้า ทำไมพัดลมมันร้อนจังเลย
ไอ้เราบอกป้าหันมาให้นิดนึง อ่ะ นี่หันมาทางนี้ก่อน
น้ำเสียบางอย่างแตกไปหมดเลย
อ่ะเย็นหรือยัง
เย็นแล้ว
โอเค
น้ำมันต่อ อันนี้เป็นประตู ป๊าป๊ารู้อันไหนเป็นประตูอ่ะ อยู่ที่เราแล้ว เจ้ากระต่ายจะมาอยู่ด้วยเหรอ ได้หรอ มาหมดเลยโอเคฉันมาช่วยบังประตูแล้วกันนะ อ้าวป๊าป๊า ไปหาป๊าป๊าก็ป๊าป๊า
ป้าอยู่นี้ <laughs> ไปเร็วไปทำตรงนั้นป้าถ่ายวิดีโอให้อยู่นะ
พี่เจาะ สวัสดีค่ะกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
เออเรานิทานไปเลย
มีสิงโต กับหมู อาศัยอยู่ในบ้านฟาร์มหลัง ตึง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  ตึงตึงตึง ดอกดอกดอก ดอกดอกดอกไม่ อยากก๊อก ถ้าก๊อกเดี๋ยวที่นอนพี่พังนะพี่จะได้จัด มาดูตัวเจ้าหญิงก่อน ต้องคุยกับอันนี้เวลามาต้องคุยกับนี้ ป๊าป๊า เป็นสิงโต ป๊าป๊าเป็นสิงโต
เดี๋ยวป๊าไปกินน้ำก่อนแป๊บนึง
เอ้ย
อันดาก็เล่นรอก่อนแป๊บนึง
ป๊าป๊า ก็จะกินด้วยนะ
มา
ป๊า
อันดากินข้าวหรือยังเนี่ย
อันดาไม่ต้องกินน้ำเขียวก็ได้เดี๋ยวตอนค่ำๆค่อยกิน
จ้ะ
ไปเล่นกันต่อ มาแล้ว ป๊าป๊ามาเป็นสิงโตก่อนแล้วอะสิงโตเอาไป
อ่ะ
เอาไปสิงโตอันนะป๊าป๊าสิงโตอย่าเพิ่งมานะขอเข้าบ้าน
สิงโต เฮ้ วันนี้ฉันจะ ฉันจะไปบ้านเด็กๆแล้วก็ วันนี้จะให้เด็กๆออกมาฉันจะกิน
ดังนั้น
ถ้าเด็กๆดื้อก็ฉันก็จะกินมี
ฉันเป็น เด็กดื้อ
ตายแล้วก็มีหมีมีเจ้าหญิงด้วยใช่ไหม
แม่จะใช้หนูซักผ้าทำไมเนี่ยแม่ใช้หนูถูบ้านถูพื้นอย่างเดียวได้ไหมแม่จะบอกให้หนูซักผ้าทำไมเนี่ย
สิงโตมาแล้วคราวนี้สิงโตมาแล้ว เดี๋ยวนะสิงโตมาแล้วอลันไปอยู่ทางนั้นอลันเป็นกระต่ายนะนั่นน่ะ
วนทำไม ป๊าป๊า มันพัง มันพัง มันพังมันพัง
อย่าไปทำอย่าไปทำวางไว้ก่อนวางไว้ก่อน
มันพังอะมัน
เอาวางไว้ก่อน
ยังสร้างเองได้
ชื่อ มีใครอยู่ไหม มีใครอยู่ไหมวันนี้ฉัน สิงโตมาขอน้ำกินหน่อยสิ
ไม่ได้เพราะเธอเป็นคนแต่งหน้า
อ๋อ ก๊อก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 
ใช่ไหม
ขอกินน้ำหน่อย
ได้ ได้ ได้จ้าไปเอาน้ำหน่อยไม่ได้ไม่ได้เธอเป็นคนแต่งหน้ามาหลอกฉันว่าจะกินฉันกินสัตว์ต่างๆของฉันที่ฉันเลี้ยงไว้ น่ะ ดัน อันนี้ ได้สิได้สิเธออยากกินน้ำแต่เธอต้องเป็นเพื่อนกับฉันก่อนโอเคไหม
โอเค
นี่น้ำโอเค
เอาน้ำมากินโอ้ยทำไมม้าตัวใหญ่จังเลยว้าย กัดเลยไหมเอ้ยอย่าหลงกลฉันแล้ว โอ้ยเด็กพวกนี้มันแสบมากเลย เดี๋ยวฉันจะต้องวิ่งเข้าป่าแล้วว้าย
เธอเป็นคนป่ามากเธอต้องเข้าป่า ดังดังป่า เข้าป่าไปเลยหลบก่อนเธอต้องบล็อกบ้านฉันก่อน พังแล้วอ่ะบ้านจะพัง ป้าบ้านจะพังแล้วมาหน่อยสิงโตไปช่วยก่อสร้างหน่อยสิสิงโต สิงดิดงบ้านเราจะว่าหน่อย ป้าป้ามาช่วยก่อสร้างหน่อย ป้าป้ามาช่วยก่อสร้างหน่อย
จ้าลูก
มาบัง มาป้าป้า ไม่มาจากบ้านหน่อย ป้าป้ามันพังมันพังมาบ้านมาบ้านมาบ้าน
ต่อไปอ่ะเดี๋ยวขอลาเพื่อนๆก่อนเพราะว่าเราจะไปซ่อมบ้านกันแล้วเพราะว่าบ้านพัง ดามาตรงนี้ก่อนมาบอกเพื่อนๆก่อน
เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตาม
มาทางนี้ที่มันไม่ตรงกล้อง
ป๊าป๊าแต่ว่าน้ำไม่อยากว่าป๊าป๊ามาสร้างบ้านก่อน
เอาก็ต้องบอกก่อนไงเดี๋ยวค่อยไปสร้าง
ได้มั้ย เดี๋ยวกำลังจะไปสร้างบ้านนะคะก็อย่าลืมกดไลค์ก่อน
มาอยู่ตรงนี้มาอยู่ตรงนี้มาอยู่ตรงนี้
จะไปสร้างบ้านด้วยนะคะ ไปกันค่ะไปสร้างบ้านกัน มาห้ามลานะห้ามลา ห้ามลา ห้ามลา